กลมเหลืองหมดเลย
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ไลฟ์สดกันอยู่ในจำหน่ายพันธุ์ทุเรียนมูซันคิงนะครับผม ช่วงนี้ก็มีทุเรียนหลงๆอยู่ในต้นบ้างนะครับผม
ที่ว่าไว้ไว้ไม่เยอะ
ก็ตามธรรมเนียมของชาวสวนใต้นะครับผมนะฮะ เมื่อดอกมาแล้ว
มาพร้อมพร้อมออกดอก
นะครับผม ถ้ามันหลงนะครับผม โดยปกติแล้วชาวสวนก็จะเก็บไว้ อ่า เอาไว้ชิมดูนะครับผม ก็ มาชมกันครับผม ก็พอดีมี เกษตรกรในพื้นที่นะครับผม แวะเวียนเข้ามาอุดหนุนตั้งแต่เช้าหลายเจ้าแล้วนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็
หลายวันแล้ว
มาชมดูนะฮะ
เป็นระยะ
ว่าทุเรียนที่สวนเราเนี่ย
ชิมดูนะชิมดู
นะฮะ รสชาติเป็นยังไง นะฮะ
มาแล้วต้องชิม
ครับ
มาแล้วต้องชิมขอไลค์หน่อยขอไลค์หน่อยนะครับผม
ครับครับครับ
อยากรู้ว่า ทุเรียนที่สวนเรารสชาติเป็นยังไงเคยเคยกินแล้วใช่ไหมฮะ
ครับมาชิมทุเรียน เคยครับผมมาชิมที่นี่สองสามครั้งแล้วพาเพื่อน
ครับผม อ๋อเคยมาชิมแล้ว
เคยมา
อ๋อนี่มาเพิ่มอ๋อ
ครับ พาเพื่อนมาเอาต้นกล้าพันธุ์
มาครั้งแรกวันนี้
อ๋อขอบคุณมากก็จำไม่ได้เลย <laughs> ว่าคนมาเยอะนะฮะลองลองลองชิมดู
เชงเม้งก็พาเพื่อนมาเอาเหมือนกัน
อ๋อฮะแล้วลองชิมดูฮะที่มันหลงเข้ามาในฤดู
ครับ
ก็ปกติของชาวสวนเนาะนะฮะไม่ไม่ได้เก็บออกหมด
อืมรสชาติดีครับ
เหมือนในฤดูไหม
อร่อยมาก
ก้านยาวจำได้ไหม
เหมือนนะเหมือน
อืมเหมือนนะฮะ
ครับ
อืม
แต่ลูกไม่ใหญ่นะ
นะ อ๋อนี่มันไม่ได้การดูแลอยู่แล้วเนาะ
ครับครับ
มันอยู่พร้อมกับตาดอกเนาะ
อ๋อ
อืมปีนี้ทุเรียนก็สำหรับภาคใต้บ้านเราเนี่ยก็เหนื่อยนิดนึงนะฮะพี่สันเนาะปีนี้ แตกใบอ่อน
ใช่แต่ก็
<laughs> เป็นปัญหาใหญ่ นะที่ ศักดิ์ศรีว่าไงปีนี้เรื่องของผลผลิตปีนี้ก็
น่าจะน้อย <laughs> น่าจะน้อยนะ
น่าจะน้อย
เพราะว่าดูดูดูภาพรวมของทุกแปลงแล้วทุกทุกแปลงในเบตงเนี่ยมันมันรัดใบอ่อนเยอะ
อืม
พอรัดใบอ่อนแล้วก็มันสลัด สลัดดอกสลัดลูก ค่อนข้างเยอะ
ครับผม
ใช่แม้แต่ทางทางที่สวนเองก็น่าจะน้อยปีนี้ ติดผลผลิตน้อย
ก็เรียกว่าทางโซนใต้เนาะเท่าที่เราทราบข่าวนะครับผมก็เจอสภาพอากาศเดียวกัน
เหมือนกันเลย <laughs> เจอเหมือนกันหมดเลยเนาะตั้งแต่ตั้งแต่
ครับผม
ที่ที่รู้มาก็ทางชุมพรลงมา ชุมพรบางพื้นที่ลงมาถึงเบตงเลยอ่ะ เออจะจะเจอหนักเรื่องการรัดใบอ่อน
อืม
อืม
อย่างนี้ก็ปีนี้ทุเรียนราคาดีแต่ว่าถ้าพูดถึงคุณภาพปีนี้ก็น่าจะเหนื่อยหน่อยเนาะเพราะว่ามันหลายชุด
ใช่มันหลาย
นะครับผม
หลายดอกมาก
อืมหลายดอกมากก็การจัดการ ก็น่าจะลำบาก
ก็เหนื่อยนิดนึง
นะฮะ ต้องต้องเหนื่อยแล้วล่ะปีนี้เนาะเขาว่าคุณภาพก็ปีนี้ก็ต้อง ช่วยช่วยกันนะครับผมเพราะว่า ทุเรียนทางใต้เราเนี่ยลักษณะพื้นที่เนี่ย มันเข้าถึงบางบางพื้นที่เนาะการจัดการ นะฮะยังไงก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับผมนะฮะทุเรียนปีนี้ อ่าที่เป็นชาวสวนก็เหนื่อยนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามผลผลิตจากทางสวนนะครับผม ก็ ชุดสอง เป็นไงมั่ง <laughs> อ่าเราพูดถึงชุดสองกับชุดสามแล้วอันนั้นชุดหนึ่งเนี่ย ยังได้เนาะ
ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งมันปะปลาย ชุดที่สองชุดที่สามยังพอพอมีเนื้อบ้างแต่ไม่เยอะ
อืม ครับผม
ไม่เยอะก็น่าจะเป็นช่วงกรกฎา กรกฎาสิงหาช่วงนั้นนะครับผลผลิตของมูซานคิงน่าจะออก
อืม
พอมูซานคิงออกแล้วก็เดี๋ยวพันธุ์อื่นๆก็จะเริ่มตามมาละในพื้นที่เบตงนะครับ ครับผม
ก็มีฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่ สนใจพันธุ์
ก็ทางสวน ยังยังมีต้นพันธุ์จำหน่ายอยู่แต่ว่าช่วงนี้จนถึงวันที่ประมาณ
อืม
ยี่สิบห้า ก็จะหยุดหยุดส่งชั่วคราว ครับผม
เพราะว่ารัดใบอ่อนใบอ่อนมาด้วย
รัดใบอ่อนด้วยแล้วก็เรื่องภาวะของโควิดด้วย ทางสวนก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปขนส่งมากสักเท่าไหร่
อืม
อ่าฮะก็ข่าวมันมันเยอะเนาะ
<laughs> ก็ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะฮะพี่
<laughs> โควิดมันน่ากลัวครับผม
โอเคครับผมงั้นก็ขอบคุณพี่สันมากครับผมนะฮะที่เข้ามา
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ